สวัสดีครับเจ้าพุยนังหลายได้เดินทางมาจากจังหวัดแดงไกลเพื่อมาขอพรขอะนีอง์หลวงพ่อพระเจ้าเมื่อมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่านเพียงแต่เราชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อี้นามสกนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าแง่ช่วยสัเจารื่องอะไรเลากันปางอย่างเียเมื่อจบแล้วบอกว่า หลวงพ่อพระเจ้าตังใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได,ด้ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ50ปวงขึ้นไปเราจะให้ท่านกีพวกกพง,ง,กงก็บอกท่านตรงโเลยการแก้บนก็เหมือนกันเมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าตังใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าตังใจ,พอพงใจขอ,องค์หลวงพ่อพระเจ้าตังใจจงรับไว้ด้วย แล้วก็กล่าว่าสาธุสาธุแล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ีตรงถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้